สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์นะคะ อร่อยมากค่ะทุกคน อร่อยมากค่ะ ก็จะมี น้องปูก็จะกินเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ กินเป็นบุฟเฟ่ต์ ชามใหญ่มากค่ะทุกคน ชามใหญ่มากค่ะ น้องปูจะกินเป็นเส้นเล็กนะคะ อืม อร่อยมากค่ะ น้ำซุปเข้มข้นมากค่ะทุกคน น้ำซุปเข้มข้นมากค่ะ อร่อยค่ะ อร่อย ก็จะมีไข่ด้วยนะคะ ไข่ น้องปูก็จะเอาไข่มาค่ะ เอาไข่มากินนะคะ อร่อยมากค่ะทุกคน ใครอยู่แถวเคหะร่มเกล้านะคะ เชิญแวะมาทานได้เลยค่ะ เติมไม่อั้นนะคะทุกคน เติมไม่อั้นในราคา เจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ ราคา เจ็ดสิบเก้าบาท เติมไม่อั้นนะคะ ใครจะกิน หนึ่งชาม สองชาม สามชาม เติมได้เลยค่ะ เติมไม่อั้นค่ะทุกคน แต่น้องปูชามเดียวก็รู้สึก ไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่ไหวค่ะ เพราะว่าได้เยอะมากเลยค่ะทุกคน ได้เยอะมาก เยอะมากค่ะ อร่อยค่ะ อร่อย แต่น้องปูชอบกินมะระสดค่ะ ชอบกินมะระสด แล้วก็หั่นเป็นชิ้นบางๆอะค่ะ จะอร่อย แต่น้องปูจะเอา อ่า ข้อ ข้อไก่อะค่ะ เอ็นนะคะ ช่วงที่เป็นเอ็น แล้วก็เนื้อไก่ เนื้อไก่ดำนะคะ ไม่ใช่เนื้อไก่ขาวนะ เนื้อไก่ดำค่ะ แล้วก็จะขาไก่ แล้วก็ไข่อะค่ะ ใส่มาค่ะ นอกนั้นน้องปูไม่กินค่ะ ก็จะเลือกกินแบบนี้ค่ะ แต่ก็อร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะทุกคน ฟินมากค่ะ ฟินมาก นั่งกินแบบไปเรื่อยๆ ไม่จำกัดเวลานะคะ ไม่จำกัดเวลาค่ะ แล้วก็กินอย่างเอร็ด เอร็ดอร่อยนะคะทุกคน อันนี้เรามาเป็นครอบครัวของเรานะคะ เด็กๆเขาก็จะกินของเขาค่ะ เด็กๆเขาก็จะกิน อ่า ไม่ใส่ผัก ไม่ใส่ผัก แล้วก็มีข้าวมันไก่ด้วย เด็กๆเขาก็จะกินข้าวมันไก่ กินก๋วยเตี๋ยว อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าน้องปูกิน ขอกินเลือกเป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะ เพราะว่าอร่อยค่ะ น้องปูชอบ ชอบผักเยอะๆ แล้วก็ใส่มะระเยอะๆ อืม อร่อยค่ะ มะระสดนะคะ กินมะระสด มะระสดก็จะหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ กินเข้ากันดีค่ะ เข้ากันดี อร่อยมากค่ะทุกคน มันฟิน ฟิน กินที่ร้านรู้สึกว่ามันโอเคอะค่ะทุกคน อ่า แล้วก็เครื่องปรุง เครื่องปรุงก็สามารถเติมได้ค่ะ เติมได้ แล้วเครื่องปรุงก็ อ่า อย่างเช่น ถ้ามีรสจืดเราก็สามารถปรุง เอากลับไปปรุงเพิ่มได้อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอ็นนะคะ เนี่ยค่ะ ข้อเอ็น คุณปูชอบกินแบบนี้ค่ะ เวลาเคี้ยวแล้วมันดังกรุบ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  อร่อยค่ะ อร่อย อร่อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะระสดนะคะ น้องปูชอบกินแบบนี้ค่ะ แล้วแต่คนชอบเนาะ คนเราชอบไม่เหมือนกันค่ะ แต่อร่อยมากเลยค่ะ อยู่ที่เคหะร่มเกล้านะคะ ทุกคน เคหะร่มเกล้า ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะทุกคน ค่อนข้างคนเยอะเหมือนกันอยู่นะ แต่อร่อย อร่อยค่ะ confirm เลยค่ะว่าอร่อยมาก น้ำซุปก็รสกลมกล่อมดีค่ะ แต่น้องปูก็จะเติมแค่พริกกับน้ำส้มแค่นั้นเองนะคะ น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ น้ำตาลนิดหน่อย เพราะน้องปูไม่ชอบทานรสหวานนะคะ น้องปูจะทานเผ็ดนิดนึงแล้วก็ออกเปรี้ยวอะค่ะ น่าทานไหมคะทุกคน แวะมาทานด้วยกันนะคะ แซ่บๆค่ะ แซ่บมากเลยค่ะทุกคน กินอย่างมีความสุขค่ะ นานๆทีเราจะได้กินแบบนี้เนาะ แล้วก็เอาให้เต็มที่ค่ะทุกคน ดูหุ่นน้องปูก็รู้นะคะทุกคน <laughs> หุ่น หุ่น หุ่นก็รู้แล้วค่ะว่าอุดมสมบูรณ์มากค่ะทุกคน <laughs> อร่อยจริงๆค่ะ อร่อย เรากินไปแล้วก็มีความสุขกับในการกินของเรานะคะทุกคน ค่ะ อร่อยค่ะทุกคน น้องปูก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะทุกคน ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ